Hi สวัสดีค่ะทุกคนพบกับพี่ยูริกันนะคะ วันนี้ค่ะพี่ยูริกับรายการ Tense on the Go นะคะ จะมาสอนภาษาอังกฤษที่ รู้ไหมแถวนี้ที่ไหนเอ่ยสะพานเหล็กนั่นเองค่ะน้องคะสะพานเหล็กซึ่งพี่โดนน้องผู้ชายจะรู้จักใช่ไหมพี่ก็แบบชอบมาเดินที่นี่ก็ชอบมาซื้อของใช่ไหมคะสะพานเหล็กก็จะมีขายอะไรบ้างเอ่ยขายเกมใช่ไหมคะขายเอ่อปืนแบบว่าปืนเป็นโมเดลปืนแล้วก็ขายพวกโมเดล วันนี้ค่ะพี่ยูริมาที่สะพานเหล็กกับจะสอน tense จะเป็น tense อะไรนั้นเดี๋ยวมารอดูกันดีกว่า แต่วันนี้ที่พี่มาเนี่ยคือพี่จะมาซื้อเกมเป็นเป็น Left four Dead คือเกมแบบยิงซอมบี้ใช่ป่ะคือมันเก่าแล้วโอ้ยมา เนี่ย คือมันเก่าแล้วก็เลยหาซื้อไม่ค่อยมีพี่ขอมาเดินหาที่สะพานเหล็กก่อน ซึ่งพี่หวังว่ามันน่าจะมีนะคะ โอเค เจอกันดีกว่า ไปเดินหากันเร็วตามมาเร็ว โอเคค่ะน้องคะ ตอนนี้พี่ Yuri เข้ามาในโซนของที่สะพานเหล็กแล้วนะคะ ซึ่งสะพานเหล็กอย่างที่ว่าก็จะมีเกมขายเยอะแยะเลยใช่ป่ะ แล้วก็มีพวกแบบปืนปืนอะไรอย่างเงี้ย ตอนนี้จะมาหาเกมที่อยากได้คือ Left four Dead นะคะไม่รู้จะเจอหรือเปล่า ขอเวลาไปหาก่อนแป๊บนึงนะคะ ไปเดินหาก่อนดีกว่า อ้าว น้องๆคะไว้ไปเดินหานานมากยังหาไม่เจอเลยเกมมันเก่ามากวันนี้แม่งหาไม่เจอเลย คือแบบพี่วันนี้หานานมากประมาณสองชั่วโมงแล้วใช่ไหมคะน้องคะซึ่งถ้าเราจะใช้ tense ที่บอกว่าแบบหานานอะไรเงี้ยหรือว่าทำอะไรที่มันนานตั้งแต่อดีตถึงปัจจุบันใช่ป่ะคะทำเรื่อยๆตลอดไม่หยุดเหมือนพี่พี่หาหัวฟูดอกมงดอกไม้หลุดมาเลยเนี่ยจะใช้ tense present perfect continuous นั่นเองค่ะ โครงสร้างคือ has have บวกด้วย been แล้วก็ verb ing นะคะ ตัวอย่างว่าพี่หาเกมนานเป็นเวลามากกว่าสองชั่วโมง พี่เรียกจะพูดว่า I have been searching for the game for more than two hours. I have been searching for the game for more than two hours. คือพี่แบบ <laughs> เดินหานานจะบอกว่าหัวฟูบอกว่าฟูหมดแล้วนะคะ หน้าเนยหน้าก็มันเยอะไม่สังขยา คือมาหานานมากหาไม่เจอเลยนะคะ ก็คือ has have บวกด้วย verb been แล้วก็บวกด้วย verb ing นั่นเองค่ะ มันจะพูดถึงเหตุการณ์แต่อดีตใช่ป่ะเมื่อกี้สองชั่วโมงที่แล้ว จนถึงปัจจุบันนี้คือทำ ที่นานมากปัจจุบันนี้แบบก็ยังหาอยู่หาไม่เจอเลย โอเคค่ะ เดี๋ยวขอไปหาก่อนนะเผื่อจะเจอ โอเค เอาละค่ะน้องคะ I have been searching for the game for more than two hours หามานานตั้งแต่อดีตปัจจุบันไม่หมดสักที ตอนนี้ เจอแล้วสองชั่วโมง ตื้อดื้อดื้อ Left four Dead เจอแล้วอยู่ตรงนี้นี่เองค่ะ โอ้โอ้เอาละค่ะน้องคะก็คือ อย่าลืมนะคะเจอแล้วดีใจเดี๋ยวก็เดี๋ยวสอนเสร็จแล้วไปซื้อก่อนปากสั่นไปเลย ก็คืออย่าลืมนะคะ subject บวก has have บวก be บวก ing มันใช้เวลานานถี่มากจนหัวพี่ฟู <laughs> ถี่มากจนหัวพี่ฟูเกิดขึ้นไม่หยุดในอดีตปัจจุบันนะคะ โอเค แล้วเจอกันนะ ไปแล้ว บ๊ายบาย เฮ้ยน้องคะในที่สุดพี่ Yuri ก็ไปซื้อเกมมาได้สักทีนะคะน้องคะหลังจากที่หามาเป็นเวลามากกว่า สอง ชั่วโมงใช่ไหมคะ I have been searching for the game for more than two hours ใช่ไหมคะ โอเค เนี่ยพอหาเสร็จพี่ก็ต้องออกมาข้างนอกเพื่อจะมารอขึ้นรถเมล์ใช่ไหมคะ นี่ก็รอแบบมาสามชั่วโมงแล้วว่าแบบยัง <laughs> ไม่มีรถเมล์มาเลยคือรอนานมาก เคยเป็นป่ะแบบพอรอรถพอรอคันไหนรถมันจะไม่มานะ <laughs> พอไม่รอต้องพอไม่รอคันไหนมันก็จะมาอย่างเงี้ยต้องแกล้งแบบไม่รอมันอะไรเงี้ย มันถึงจะยอมมาตลกมากตอนนี้พี่ก็รอมาบอกว่าเป็นเวลาสามชั่วโมงแล้วนะคะ ก็ใช้ tense เดิมได้ถูกไหมคะ present perfect continuous นั่นเองค่ะ เหตุการณ์ตั้งแต่อดีตยันปัจจุบันเกิดขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆคือพี่รอตลอดพี่ไม่ได้ทำอะไรแบบยืนรออยู่เรื่อยๆนั่นเองค่ะ พูดเป็นประโยคเลยว่า I have been waiting for the bus for three hours. I have been waiting for the bus for three hours. คือบอกว่ารอนานมากแล้วตอนนี้ยังไม่มาเลยอะค่ะ มันจะแสดง action เนี่ยว่าพี่รอแบบ <laughs> รอแบบรอนานไม่ใช่ง่อยนะคะ <laughs> แต่มันเป็นสันนิบาตลูกนก รอนานมากคือแบบรอตลอดไม่หยุดเลยอะค่ะ โอเคนะคะ ก็น้องลองสังเกตจากคำว่า for คือการบอกเวลาใช่ป่ะใน tense นี้ คือ for จะบอกระยะเวลาที่ค่อนข้างนาน หรือว่า for more than เป็นเวลามากกว่าเท่าไหร่ มันจะเน้น action ว่ามันเกิดขึ้นถี่มากเลยค่ะก็ต้องใช้ present perfect continuous tense นั่นเองค่ะ โอเค ไม่มาเลยค่ะโอเคค่ะเดี๋ยวพี่โบกรถเบนซ์แถวนี้ก่อน <laughs> แล้วขึ้นกลับบ้าน แล้วเจอกันนะคะ บ๊ายบาย
ถ่ายแล้ว
ถ่ายอยู่วะ
ถ่ายอยู่
เอาใหม่ก่อนเอาใหม่ก่อน Hi สวัสดีค่ะทุกคนพบกับพี่ Yuri นะคะ วันนี้ค่ะ เอ่อ พี่ Yuri นะคะกับรายการ เอาใหม่เสียงดังมาก เสียงดังมาก เอาใหม่ เอาใหม่เสียงดังมาก เดี๋ยวจะตาวตรงปืนนะน้องต้องยืนตรงนู้นน่ะต้องต้องยืนตรงนั้นจะได้ยินเสียงปืนมาได้
ตรงไหน
ตรงนี้ตรงนั้นตรงนี้ค่ะ
โอ้เขาจะขนของกันหรือเปล่า
ไม่ไม่หมดแล้วตรงนี้หมดแล้วหมดแล้ว ขอบคุณค่ะน้องคะ น้องตกไปแล้วอ่ะ
เออใช่
เหนื่อยไหมคะ ขอบคุณค่ะนี่เป็นชมหน้าของคนที่ถ่ายวิดีโอให้เรานะคะ หน้าจริงนะคะ แบบหน้าใหญ่เหมือนแบบเท่าเท่าของจริงเลยค่ะน้อง